ขอสอบถามครับว่าพอทานอัลมอนด์เคลือบช็อกโกแลตที่เป็นดาร์กช็อกโกแลตจากเบลเยียมแล้วเป็นยังไงบ้าง
อืมอันนี้มันจริงๆมันเหมือนอัลมอนด์เคลือบเนาะตอนแรกคิดว่ามันจะเคลือบบางๆไว้พี่แต่ความจริงพอเคี้ยวเข้าไปอ่ะเฮ้ยชั้นช็อกโกแลตแม่งหนาแล้วมันนุ่มกว่าที่คิด
อืม
ว้าว
แล้วอัลมอนด์ก็มัน
เฮ้ยคุณพูดอย่างนี้เขาจ่ายเงินให้คุณไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มีนี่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 รีวิวฟรีนะ
<laughs> ไม่ของผมอ่ะพี่ต้าคือ
อืม
ผมกินไปสองเม็ดละ
ครับผม
ตอนแรกผมกินไปปุ๊บผมเคี้ยวเลย
อืม
กึ๊บแรกอ่ะ โดนชั้นช็อกโกแลตก่อนแล้ว
ครับ
คิดเหมือนป้าเลยคือไม่คิดว่าจะหนาเหมือนกัน
อืม
อ่า
โดนชั้นช็อกโกแลตก่อนปุ๊บแล้วค่อยไปความ กรอบแล้วก็มีกลิ่นหอมของอัลมอนด์
อืม อืม
ครับ
มีสอง layer แต่ว่า ผมลอง test อีกอันหนึ่งพี่ต้า
ครับ
ผมอมก่อน
อมอมก่อนเฮ้ย
ไม่ผมอมก่อนแล้วก็เอ้ยพอผมอมปุ๊บมันไม่ได้มีแค่เนื้อช็อกโกแลต
<laughs>
อ่า
มันมีผง
อ่า
โกโก้
ครับ
เออ
ก่อนอยู่ layer หนึ่ง
อื
อืม
แล้วค่อยกัดเข้าไปปุ๊บค่อยเดโดนเนื้อช็อกโกแลตแล้ว
ม
อืม
ก็อัลมอนด์คือส่วนตัวผมคิดว่าใครที่ชอบกินพวก ช็อกโกแลตถั่วช็อกโกแลตอัลมอนด์อ่ะ ผมว่า น่าจะถูกใจตัว
ลองดูนี่สิ
Unicorn Almond อ่ะ
อ่า ดูดูที่เป็นส่วนผสมอะ
อืม
ดู
ทำไมหรอ
ข้างหน้าข้างหน้าด้านล่างเห็นว่า
ข้างหน้าข้างหน้า
ส่วนผสมเป็นไงโซเดียม
โอ้โห
อ่ะโซเดียมศูนย์
โอ้ โซเดียมศูนย์ด้วยกินแล้วไม่บวมน้ำนะ
โซเดียมศูนย์ อ่าแล้วก็น้ำตาลเป็นไง
น้ำตาลสามกรัมโหน้อยมาก
สามกรัม
แปลว่าดีต่อสุขภาพนะจ๊
อืม
เอ
ะ
อ
ทั้งถุงนี่ร้อยยี่สิบกิโลแคลกินไม่ต้องกลัวอ้วนเลย
ใช่แล้ว
เออก็
ไขมันนี่ไขมันดีใช่ไหม
ใช่ไขมันดีครับ
เออเพราะมันเป็นแอลมอนด์ไง
เออเป็นอัลมอนด์คือช่วง
ถูกต้อง
work from home เงี้ยเปิดดู Netflix ปุ๊บมีนี่สัก
โอ้โห ลังหนึ่งอ่ะผมว่าเอาอยู่
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเบาหวานกินเอาแค่เอาแค่ห่อสองห่อ
เออ อ่า
กินแบบว่าช่วงตอนแบบว่าลุ้นฉากแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ห่อสองห่อพอ กำลังเข้าได้เข้าเข็ม
เออเออกำลังเข้าแล้วเข้าเข็มแบบแบบกินเนี้ย
เออ โอ้โห
นี่เขาจ่ายตังค์มาไม่จ่าย
ไม่จ่ายไม่จ่ายไม่มีเลย
ไม่จ่าย เอาละขอบคุณนะคร
ขัอบคุณครับพี่
บฝาก Unicorn Almond ด้วยนะคร
ผัมครับผมครับอร่อยอร่อย
บ